การรณรงค์การเผาไฟป่า เราไปดูตัวอย่างกันเลย
ป้อกับแม่เยียะอะหยังเนี่ย
ป้อกับแม่จะเผาขี้เหงื่อนะลูก
บ่ได้ แม่หลวงเปิ้นบอกว่าห้ามเผา เพราะว่าช่วงนี้เขาลดฝุ่น PM
อ๋อ เปิ้นงดกะ
แม่นแล้ว
อ๋อ
แม่บ่ฮู้เหรอ
เนี่ย ป้อกับแม่บ่ฮู้กา เปิ้นรณรงค์ก๋านเผาไฟกั๋น แม่หลวงก็ประกาศอยู่ ป้อกับแม่บ่ได้ยินกา
เออ แม่เขาบ่ฮู้เหรอ แม่เขาอยู่บ่ บ่ได้ยิน
นึกว่าเผากองน้อยๆ จะบ่เป๋นหยัง
บ่ได้เจ้า เพราะว่ามันจะทำหื้อเกิดฝุ่น แล้วก็มันบ่ดีต่อสภาพอากาศ
เออ ต่อไปป้อกับแม่ก็จะบ่เผาแล้วเนาะ
โอเค ได้
มันจะทำหื้ออากาศเสีย ลดฝุ่น PM 2.5 หมู่เฮาจ้วยกั๋นนะครับ
เย้
อำเภอแม่ออนเฮาจะบ่ได้มีฝุ่น PM 2.5 นะครับ
โอเค
ครับ
อันเฮาก็ปิ๊กบ้านกั๋น เฮาบ่เผาละ
การช่วยรณรงค์ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
1. กำจัดวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิง บริเวณริมชายป่า 2. หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมที่เกี่ยวกับไฟ ใกล้แนวชายป่าและในป่า 3. ทำแนวกันดิน หรือขุดร่องดิน ป้องกันการลุกลามในพื้นที่ใกล้เคียง 4. ขอความร่วมมือกับคนในหมู่บ้าน เพื่อช่วยกันรณรงค์ 5. เปลี่ยนจากการเผาเป็นการทำปุ๋ยหมักแทน 6. ใช้สื่อโซเชียล แชร์ข้อมูลหรือข้อความรณรงค์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้และตระหนักถึงปัญหานี้
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมเอ่ย กับการรณรงค์การเผาไฟป่านะคะ เรานะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในชุมชนนะคะ มาช่วยกันการรณรงค์การเผาไฟค่ะ เพื่อจะได้ไม่มีฝุ่น PM นะคะ แล้วก็การเกิดไฟป่าค่ะ ก็จะมีน้อยลงค่ะ ถ้าเราช่วยกันนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย